มหาราช หมายถึงคำซึ่งมหาชนถวายเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าแผ่นดิน ทั้งนี้ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน มีพระมหากษัตริย์ไทยที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นมหาราชอยู่ทั้งหมดเจ็ดพระองค์ ได้แก่ หนึ่ง พ่อขุนรามคำแหงมหาราช พ่อขุนรามคำแหงมหาราช หรือพญาร่วง เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สามในราชวงศ์พระร่วงแห่งราชอาณาจักรสุโขทัย เสวยราชประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ถึงพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด พระองค์ทรงสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับอาณาจักรสุโขทัยเป็นอย่างมาก เช่น ริเริ่มประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นใช้เองเมื่อปีพศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ขยายอาณาจักรให้กว้างไกล เปิดการค้าเสรี และปกครองบ้านเมืองอย่างยุติธรรมเสมือนพ่อปกครองลูก ทรงรับเอาพระพุทธศาสนานิกายเถรวาท ลัทธิลังกาวงศ์เข้ามา จนเป็นศาสนาประจำชาติในปัจจุบัน เนื่องด้วยการดำเนินพระราชกรณียกิจที่สำคัญ ทำให้พระองค์ทรงได้รับการยกย่องว่าเป็นกษัตริย์มหาราชพระองค์แรกของกษัตริย์ไทย สอง สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือสมเด็จพระสรรเพชญที่สอง มีพระนามเดิมว่าพระนเรศหรือพระองค์ดำ พระองค์ทรงเป็นผู้กอบกู้เอกราชให้กับไทยหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่ง และได้ทรงแผ่อำนาจของราชอาณาจักรไทยอย่างกว้างใหญ่ไพศาล นับตั้งแต่ประเทศพม่าตอนใต้ทั้งหมด นั่นคือจากฝั่งมหาสมุทรอินเดียทางด้านตะวันตก ไปจนถึงฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกทางด้านตะวันออก ทางด้านทิศใต้ตลอดไปจนถึงแหลมมาลายู ทางด้านทิศเหนือก็ถึงฝั่งแม่น้ำโขงโดยตลอด และยังรวมไปถึงรัฐไทยใหญ่บางรัฐด้วย พระองค์ทรงเป็นนักรบชนะศึกหลายครั้ง โดยเหตุการณ์สำคัญที่พระองค์ทรงใช้ไหวพริบปฏิภาณและความเก่งกาจในด้านการรบ คือวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พศ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า พระมหาอุปราชของพม่านายกทัพมาตีไทย พระองค์ทรงชนช้างกระทำยุทธหัตถี และทรงฟันพระมหาอุปราชสิ้นพระชนบนคอช้าง ตั้งแต่นั้นมาพม่าก็เกรงกลัว และไม่ได้ยกทัพมารุกรานไทยอีกนาน สาม สมเด็จพระนารายณ์มหาราช สมเด็จพระนารายณ์มหาราช หรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่สาม หรือสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสรรเพชญ เป็นพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ ยี่สิบเจ็ด ในสมัยกรุงศรีอยุธยา พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่ทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก ทรงติดต่อเจริญพระราชไมตรีกับนานาประเทศ ทรงติดต่อการค้ากับชาวต่างชาติ และเมื่อมีเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้น ก็ทรงแก้ไขด้วยความเฉลียวฉลาด ในยุคของพระองค์ถือเป็นยุคทองแห่งวรรณคดีไทย เนื่องจากพระองค์ทรงอุปถัมภ์และส่งเสริมการกวี จนเป็นเหตุให้เกิดมีกวีที่มีชื่อเสียงหลายคน มีวรรณคดีเกิดขึ้นหลายเล่ม สี่ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี มีพระนามเดิมว่าสิน พระองค์เป็นผู้กอบกู้เอกราชจากพม่าภายหลังจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ทรงใช้เวลาเจ็ดเดือนในการขับไล่ทหารพม่าออกจากราชอาณาจักรจนหมดสิ้น และทรงทำสงคราม เพื่อรวบรวมแผ่นดินซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของขุนศึกก๊กต่างๆให้เป็นปึกแผ่น เช่นเดียวกับขยายพระราชอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวาง จากนั้นทรงสร้างกรุงธนบุรีเป็นราชธานีใหม่ของไทย ห้า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกในราชวงศ์จักรี และเป็นผู้ทรงสร้างกรุงเทพมหานครเป็นราชธานีของไทย ทรงกระทำศึกสงครามกับพม่าหลาย